โอ้วันนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ ขยับรถกันอยู่ หารูเข้ารูออก <laughs> นะครับ เมื่อวานนี้เอาคันหนึ่งไปยก ไป ปรากฏว่า ไปลองแล้วติดเครื่องซื้ออะไรอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ รอบเดินเบาอยู่ แบตเตอรี่หมด นะครับ ก็เลยวันนี้ว่าจะมาดูว่า ไอ้แบตเตอรี่หมดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ไฟก็ไม่โชว์นะครับ ชาร์จปกติ โอ้ ไฟชาร์จปกติ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคันนี้ หนึ่งห้าแปดเก้า นะครับ ว่าจะไปลองเมื่อวานซื้ออะไร แล้วก็บดนะครับ ลองเกียร์ซะหน่อยนะครับ หมดเพราะอะไรนะครับ เนี่ยเปิดสวิตช์ไฟโชว์แบตโชว์ปกตินะครับ ดับปกตินะครับ รอบก็ประมาณเนี่ยครับ ก็รอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสักแปดร้อยนะครับ เนี่ยชาร์จ สิบสองจุดหก นะครับ เปิดแอร์นะครับ อืมเปิดแอร์ก็เท่านี้นะครับ ที่จริงมันต้อง สิบสาม กว่าด้วย นะครับ หมดอย่างนี้แหละ ผมติดเครื่องไว้ลองเกียร์ลอง ไปซื้ออะไรกลับมาแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เพราะว่า นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ตอนนี้ผมเร่งอยู่พันหนึ่ง พันหนึ่งแล้วเนี่ย มันยังได้แค่ สิบสองจุดห้า เองนะครับ การชาร์จเนี่ยเราง่ายๆนะครับ ซื้อซื้อแค่ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เสียบดูที่จุดบุหรี่เนาะ แล้วก็ได้ดูได้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่จริงมันต้อง สิบสาม กว่านะครับ ถามว่าไดชาร์จไหม ไดมันก็ชาร์จอยู่แต่มันชาร์จน้อยนะครับ เนี่ยแทบจะเสมอตัวกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ถ้าเสมอตัวเนี่ย มันก็ไม่ล้นออกมาไงครับ สังเกตง่ายๆเนาะ มันไม่เสมอตัวออกมา การที่เสมอตัวออกมานี่หมายความว่ายังไงนะฮะ จะอธิบายก็คือ ก็เหมือนเราเทน้ำนะครับ น้ำล้นนะเนาะ มันก็ต้องมากกว่า มากกว่า มันถึงจะล้นออกไปหาอีกที่หนึ่งได้นะครับ แบตไดชาร์จก็เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ล้นออกไป มันก็ ไปไม่ได้ มันก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ อืม เนี่ย ก็มีอยู่แค่นี้ หลักการง่ายๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม เหลือสิบเอ็ดเอง นะครับ เนี่ย มันจะไม่หมดได้ยังไงเนาะ อันนี้เขามาอีกอาการหนึ่ง มาเป็นอีกอาการหนึ่ง นะครับ มาอาการหนึ่งมาเป็นอีก อาการหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยน เช็คไดชาร์จอีกทีหนึ่ง ถามว่า ไฟเข้าครบ ครบนะครับ แบตเตอรี่โชว์ เป็นอย่างนี้ สรุปแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับเนี่ย ฮะ
เอาไปยังเขาจะออกแล้ว
เอา จะออกยังไงจะถอดไดชาร์จ
เอาที่ล่ะ
พอพอจะเข้ามา ทำไดชาร์จหน่อยคันนู้นจะออกแล้ว ขยับรถก็ครึ่งวันแล้วเนี่ย <laughs>
เก้าอี้มีเนี่ยจาก งานเพิ่มอีกแล้ว
เออประจำ เพิ่มงานประจำ
มันเป็นเก้าอี้น้อยเตะมาหันมาหันนี่กลัวเลยเลย
เออ
ส้นก็ดีแล้วรอบนี้
นะครับ
แล้วก็ใส่แข่งจะตายกันแล้ว
ก็ ลูกลอกดังออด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  ลูกลอกนะครับ เออเนี่ย คันนี้ก็ ยังไม่จบนะครับเรื่อง เค เจ็ด อันนี้เปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้ว เป็นงานที่เดิม ผ่านไปหลายคันแต่วันนี้ไม่จบนะครับคันนี้ ก็ เอา มีปัญหาเราก็ใจเย็นๆนะครับว่ากันต่อไปไม่มีอะไรที่ไม่มีปัญหาหรอกครับ ทั้งลูกค้าทั้งผมเองก็ผมก็ดูแลให้เต็มที่นะ เมื่อเกิดปัญหาแล้วก็ใจเย็นๆกันนะครับ เข้าใจอยู่ ว่าเสียตังค์แล้วต้องได้ใช้ของดีนะครับแต่บางครั้งอะไรมันก็ไม่ตอบสนองเรา นะครับสำหรับระบบเดิมๆเนี่ย นะครับ อยู่กับผมดีๆออกไปมีอาการ คำตอบที่ได้รับมันเป็นอะไรช่างมัน เป็นอะไรช่างมันเป็นอีกแล้วเหรอ ซ่อมไม่จบไม่สิ้นนี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของ รถ ที่ เจ้าของเบื่อหน่ายแล้วก็ขายทิ้งไปก็เพราะอย่างนี้แหละครับ คือบางทีซ่อมแล้วก็อะไรมันก็ไม่เอื้ออำนวยเนาะ บางทีก็หาของดีไม่ได้เนี่ยอย่างอย่าง แอร์ โฟร์ ตัวเนี้ยหาไม่ได้นะครับตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมก็หาไม่ได้นะครับเคยซื้อมาก็ใส่กันไม่ได้นะครับ แอร์ โฟร์ ตัวเนี้ย ครับ แอร์ โฟร์ ตัวเนี้ยเจ้าปัญหาเหมือนกัน นะครับเนี่ยตอนนี้แรงกักน้ำมันก็ยังแข็งปึ๊กอยู่ยังไม่ได้ลดหายนะครับ แต่ว่า อาจจะต้องมาเช็คดูระบบหัวเฮด ลูกสูบหัวเฮดหัวฉีดอะไรเงี้ยอาจจะมีหยดมีซึมเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้สตาร์ทยากพอท่านลากยาวๆปุ๊บ อ่ามันไม่ต่อเนื่องให้พอไม่ต่อเนื่องให้ปั๊มที่มันหยุดทำงานลากยาวๆปุ๊บแบตเตอรี่ก็หมด ครับ ถ้ารถพวกนี้สตาร์ทยาวๆไม่ติดนะครับ ท่านก็ปล่อยมือนิดนึงแล้วก็ค่อยสตาร์ทสักสามทีไม่ติดก็พอแล้วครับต้องมาเช็คแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนาะถ้าลากยาวๆหมดไปมันก็ ปั๊มติ๊กเขาก็จะตัดงานตัดการทำงาน ทำให้ วุ่นวาย อืม เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะคันนี้ก็มาว่ากันต่อนะครับตอนนี้ผมก็เก็บรายละเอียดในห้องเครื่องนะครับอันนี้ก็ต้องเย็นแล้วก็เย็นอีกเหมือนกันครับ ได้บางอย่างบางชิ้นเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าความเรียบร้อยก็ยัง ยังไปเรื่อยๆอยู่นะครับท่านเข้าใจว่าท่านอยากได้ใช้รถเร็วเนาะ แต่ว่าผมก็ ก็ต้อง ทำปานี่ที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเร่งมาแล้วก็ผมก็จะ คือจริงอยากจะเร่งตามนะครับ อยากจะเร่งตามแต่มันเร่งไม่ได้ เร่งไม่ได้ที่นี้หมายถึงว่า หลายๆอย่างหลายๆอาการ นะครับที่เราต้องแก้ไข ไปเรื่อยๆแล้วก็ลองดูนะครับคันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไดชาร์จนะครับอ่ะ ลอง โอ้ นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลองดูคันนั้น นึกว่าดับเครื่องแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ดับเครื่อง โอเค ก็จะไปดูไปลอง คันนี้ก่อนนะครับว่าเสียบ เสียบไดชาร์จเข้าไป นะครับจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ เพราะอะไรคันนั้นถึงไปแบตเตอรี่หมดเมื่อวานนะครับ นี่ก็ลอง ครับ อ๋อนี่ก็มี Baby Benz อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้สปริง เอส แอนด์ อาร์ สีแดงนะครับ ใส่เข้าไปให้แล้วนะครับ ทำเก็บสีบางส่วนเรียบร้อยนะครับ รถเดิมๆนะครับ เดิมๆ เดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับแม็กซ์สิบเจ็ด ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วไป ใส่ชุด เอ เอ็ม จี ก็จบงานแล้วนะครับ อ่ะจะมาลองคันนี้กัน คิด ว่าไฟมันชาร์จประมาณไหนนะครับนี่รอบเดินเบาก็อยู่ ประมาณนี้ครับหกร้อย ห้าร้อย หกร้อยเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันต้องชาร์จแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้ซื้อไว้ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็เอาไว้เสียบดูโวลต์ด้วยนะครับถ้าท่านขับรถไปบางทีไฟมันไม่โชว์แต่ว่าโวลต์มันต่ำลงมา นี่นะครับรอบเดินเบา เปิดแอร์นะครับปิดแอร์ นะ นี่ครับ สิบสามจุดสาม ถึง สิบสามจุดแปด นะครับอันนี้ผมเร่งเครื่องนะ นี่ครับถ้าระบบเขาชาร์จดีเขาก็จะนิ่งนะครับแบตเตอรี่ก็จะไม่หมดนะครับผมเร่งไปพันกว่า ครับ เนี่ยเปิดแอร์ก็จะนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับไป test ดู อืมเป็นรถที่น่าขับอีกหนึ่งคัน อากาศร้อนนะครับฝนจะตกนะครับวันนี้ ก็ ลอง test ซะหน่อยนะครับ ว่าจะจบงานไหมนะครับ งาน standard เหมือนกันนะครับคันนี้ เป็นสองแปดศูนย์ นะครับ เนี่ยพอเร่งเครื่องเร่งอะไรเขาก็จะนิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือการชาร์จไฟนะครับ ง่ายๆนะครับท่านหาซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วก็ไว้เสียบโวลต์ดูนะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับให้มันมี ของพวกนี้ก็เดี๋ยววัดโวลต์ง่ายๆดูสำหรับตัวท่านเองนะครับเพราะรถมันอายุมันนานมันก็ต้อง safety ในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ อืม นี่ ครับผม โดยประมาณนี้อ่าเจอเพื่อนร่วมทางแล้ว รถ ครับสไตล์เขานะครับกระดิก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  ถ้ากระดิกอย่างนี้นะเป็นอุปกรณ์เดิมครับเป็นเครื่องเดิม นะครับถ้าเป็น J เขาก็ใส่ไฟฟ้ากันไปหมดแล้วนะครับ อ่า โอเคนิ่มๆนวลๆประมาณนี้นะครับ ตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับช่วงล่างเบรกสายอ่อนเบรกนะครับ เออพูดเรื่องถึงสายอ่อนเบรกนะครับก็สำคัญนะครับทุกท่านเช็คด้วยนะครับว่าสายอ่อนเบรกรถท่านเป็นยังไงนะครับใช้งานมานานบางทีไม่เคยเปลี่ยนเลยพวกนี้เป็นสายยาง ขนาดยางเรายังสองปีหมดอายุนะครับพวกสายอ่อนเบรกก็เช่นกันนะครับก็ ค่อยๆดูหน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามันรั่วมันอะไรเนี่ยแล้วเบรกท่านจะพุ่งปื๊ดแล้วเหยียบเบรกไม่อยู่นี่ ก็จะอันตรายนะครับบางที ใช้งานมานานเนาะรถเบนซ์รถ รุ่นพวกนี้นะครับบางที เราไม่ค่อยได้สังเกตกันไปเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกผ้าเบรกแต่ว่าสายอ่อนเบรกเนี่ยท่านไม่เคยได้เปลี่ยนนะอย่างคันนี้เนี่ยผมก็ไล่เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าอันตรายมาก นะครับ อันตรายมาก โอเคครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ชั่วโมงนี้ก็สุขภาพเป็นหลักนะครับผมสุขภาพดีทุกอย่าง ก็จะดีครับสุขภาพจิตก็จะดีตามไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ